สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นการติวโอเน็ตวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ ยี่สิบ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปติวโอเน็ตวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ไปข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ และก็อธิบายในแต่ละข้อนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนจดบันทึกลงไปในใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้เลย พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปศึกษากันได้เลยนะคะ
ต่อมาค่ะข้อที่สิบเอ็ดของเรานะคะ คำถามก็คือถ้าต้องการแขวนเอาใหม่ถ้า <laughs> ลิ้นเปรี้ยละ ถ้าต้องการแขวนเชือกเออแขวนวัตถุบนเชือกมวลห้ากิโลกรัมนะคะโดยได้เชือกไม่ขาดควรเลือกใช้เชือกชนิดใดอ่ะแน่นอนเขามีตะขอตะขอตะขอเกี่ยวถูกป่ะแล้วก็เอาตุ้มน้ำหนักมาถ่วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหม ก็เขาบอกว่าเพิ่มตุ้มน้ำหนักทีละหนึ่งกิโลกรัมสังเกตแล้วก็บันทึกในตารางเชือก A A N เชือก A N มดของเราเขาบอกว่า น้ำหนักของเชือกเนี่ยเออน้ำหนักของตุ้มที่มาถ่วงเนี่ยที่เริ่มขาดนะเริ่มขาดอยู่ที่สามกิโล B bird ห้า C cat สี่ D dog หก เขาบอกต้องการทำเชือกมวลห้ากิโลกรัมมาแขวนแน่นอนห้ากิโลกรัมถ้าแขวน A กับ C ทำไมลูกไม่ได้แล้วล่ะขาดมันขาดตั้งแต่สามกับสี่กิโลกรัมแล้ว B bird น่ะได้ไหมเขาบอกมันเริ่มขาดที่ห้ากิโลกรัมถ้าเราห้ากิโลกรัมไปไปไปผูกไว้มันก็คือเริ่มขาดมันก็ใช้ไม่ได้ถูกปะดังนั้นตัวที่มันใช้ได้คืออะไร D dog คือมันมีความคงทนสามารถอยู่ได้ถึงหกกิโลกรัมที่เริ่มขาดดังนั้นห้ากิโลกรัมมามันไม่ขาดก็เลยตอบข้ออะไร D dog เอออันเนี้ยก็ง่ายๆแล้วเหมือนถามใช้เซนส์เลยนะคะสำหรับน้องๆป หก ที่ทำเนาะพยายามอ่านคำถามก่อนแล้วดูด้วยนะว่าในโจทย์มันให้อะไรมาบ้างเพราะในโจทย์มันจะมีคำตอบให้เราอยู่แล้วนะคะหมายถึงว่าต้องตั้งสติต้องมีทริคนิดนึงเพราะเวลามันน้อยเราต้องอ่านคำถามแล้วย้อนไปดูโจทย์ให้ได้นะคะ ต่อไปสิบสอง นำสาร A และ B ซึ่งแต่ละชนิดมีปริมาตรห้าร้อยลูกบาศก์เซนที่ถามว่าอะไรสาร A และ B มีสถานะใดตามลำดับอ่ะปริมาตรเท่ากันนะ A และ B แล้วก็ใส่ในภาชนะต่างๆกันห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน เหมือนกันทีนี้แน่นอนว่าสาร A เราเห็นไหมลูกสาร A ใส่ในห้าร้อยเต็มจะใส่ในภาชนะแปดร้อยเป็นไงเหลือประมาณเกือบเกือบครึ่ง ค่อนๆไปหน่อยแต่ใส่ในภาชนะ หนึ่งพัน เหลือครึ่งเดียวทีนี้สาร A แน่นอนต้องมีสถานะเป็นอะไรของเหลวว่าอะไรคะลูก มันเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามรูปร่างภาชนะถูกปะส่วน B bird ใส่ภาชนะไหนก็เต็มหมดเลยแสดงว่า B bird ต้องเป็นอะไรแก๊สเพราะว่าอะไร ปริมาตรมันเท่ากับปริมาตรของภาชนะเลยมันจะมันสามารถขยายตัวไปได้ไกลๆอ่ะถูกปะแต่ถ้าเป็นของแข็งก็ทำไมลูกก็ต้องหยุดหยุดกระจุกเป็นก้อนๆอันนั้นก็จะแบบง่ายกว่าเดิมอีกถูกปะดังนั้น A กับ B เป็นสถานะใดตามลำดับก็ต้องเป็นของเหลวแล้วก็แก๊สก็เลยตอบข้อสองค่ะอุ้ยง่ายมาก <laughs> ประมาณนี้นะคะ ข้อต่อไปจ้าข้อสิบสามค่ะข้อมูลแสดงสถานะของสารและสมบัติของสารสามชนิด ทีนี้เขาบอกว่า ทดลองเสร็จปั๊บสารใดสามารถแยกออกมาจากสารเนื้อผสมได้โจทย์บอกว่ามีสารเนื้อผสมสามอันก็คือ W X และก็ Y ผสมน้ำอยู่อ่ะอันดับแรกนำสารเนื้อผสมที่มี W X and Y ผสมอยู่ไปกรองด้วยกระดาษกรองแน่นอนสารไหนกรองด้วยกระดาษกรองได้ก็ต้องเป็นสารที่มันไม่ละลายน้ำถูกป่ะเหมือนกรองแล้วแบบมันไม่ละลายน้ำมันก็ต้องอยู่ข้างบนเป็นก้อนๆอ่ะถูกป่ะต่อให้ขนาดมันจะเล็กขนาดมันจะใหญ่แต่มันไม่ละลายมันก็เป็นก้อนอยู่ดีพอกรองด้วยกระดาษกรองปุ๊บมันก็ไม่ไหลไปอ่ะเพราะกระดาษกรองรูมันแบบว่า เล็กถูกป่ะอยู่นี้มันผ่านได้อยู่แล้วนะคะทีนี้แน่นอนว่า A and mode X มันละลายน้ำได้อันเดียวดังนั้น X จะอยู่ข้างล่างนะคะเหมือนผ่านไหลผ่านไปได้ส่วน W กับ Y มันไม่ละลายน้ำมันก็อยู่ด้านบนเออ ทีนี้แน่นอนมันจะเป็นสารละลาย X ถูกปะ มันจะไม่ใช่สาร X อย่างเดียวมันจะเป็นสารละลาย X ทีนี้เขาก็เลยเอาสารละลายที่ได้จากการกรองเนี่ยไประเหยแห้งนะคะเราก็จะได้อะไรลูก ได้ X ออกมาแล้วตัวหนึ่งทีนี้นำส่วนที่ค้างออกไปล้างด้วยกระดาษกรองและกรองสามล้างจากกรองด้วยน้ำสามรอบคือมันก็จะเหลือ W กับ Y อยู่ถูกไหมผึ่งแดดให้แห้งทีนี้ก็จะเป็นน้ำออกไปแล้วเหลือแค่ W กับ Y แล้วก็ไปร่อน ร่อนอะไรร่อนด้วยรูที่มีตะแกรงห้ามิลลิเมตรสมมติที่เป็นตะแกรงเป็นรูรู รูขนาดห้ามิลลิเมตร แน่นอนสารที่มันเอ่อ ขนาดเล็กกว่าห้ามิลลิเมตรมันก็ทำไมลูก ไหลลงมาได้ถูกไหมดังนั้นเมื่อเอา W หรือ Y เนี่ยใส่ลงมาสิ่งที่ผ่านได้ สิ่งที่ผ่านได้จะเป็นสารอะไรลูกต้องเป็นอะไรคะ W สองจุดห้ามิลลิเมตร Y เส้นผ่าศูนย์กลาง หกจุดห้า ดังนั้น W ผ่านได้อยู่ข้างล่างอ่า ส่วน Y จะเป็นยังไงลูก กองอยู่ข้างบนจ้านะคะ ดังนั้นเราก็เลยทำไมลูกแยกได้แล้วทั้ง X Y แล้วก็ W ดังนั้นเขาบอกว่าสามารถแยกสารใดได้บ้างก็ตอบเลยว่าแยกได้ทุกทุก สารเลย เก๋ๆปะ ใช่ก็คือไล่ step ตามเนี้ยพยายามจินตนาการแล้วก็แบบว่ารูปประกอบเรานึกก็ได้ว่าเอ้ยอันนี้น่าจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะให้เราทำข้อสอบรูปแบบนี้ได้แน่นอนนะคะมาซ้ำแน่นอนจ้ะ ข้อต่อไปยั่วๆจ้าสิบสี่ของเราแล้วถามว่าถ้าเราใช้สถานะและการใช้ประโยชน์นะคะของสารในการจัดกลุ่มสารที่ให้มาทั้งหมดสี่ตัวนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันสารใดจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้บ้างนะคะน้ำมันก๊าซน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็ถ่านไม้กับซีอิ๊วขาวแน่นอนเราใช้สถานะถูกปะและก็ใช้ประโยชน์เราก็ต้องดูว่าอันไหนสถานะเหมือนกันกับอันไหนประโยชน์ใช้เหมือนกันถึงอยู่กลุ่มเดียวกัน อ่ะประโยชน์ น้ำมันก๊าซกับถ่านไม้อยู่กลุ่มเดียวกันถูกปะ ปรุงอาหาร น้ำส้มสายชูกับซีอิ๊วขาวก็อยู่กลุ่มเดียวกันถูกปะ งั้นประโยชน์ได้นะแต่มาดูฐานะฐานะน้ำมันก๊าซกับน้ำส้มสายชูเป็นของเหลวเหมือนกันและซีอิ๊วขาวกับน้ำมันก๊าซก็ของเหลวเหมือนกันนั้นสามอันเนี้ยใช่เหมือนกันโดยถ่านไม้แยกไปเลยอีกกลุ่มหนึ่งถูกไหมเพราะเป็นของแข็งอันเดียว ดังนั้นน่าจะ อันไหนคะที่สามารถใช้ทั้ง ประโยชน์แล้วก็สถานะเหมือนกันก็เลยตอบข้อ น้ำต้มสายชูเนาะที่เหมือนกันกับซีอิ๊วขาวไปเป๊ะเลยเป็นของเหลวเหมือนกันและสามารถใช้ ปรุงอาหารเหมือนกันก็เลยตอบข้อที่สี่จ้า ง่ายๆเนี่ยเราก็ดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะดูว่าแบบเฮ้ยอันไหนนะคะใช้ประโยชน์เหมือนกันและอันไหนที่มีสถานะมันเหมือนกันก็ ประมาณนี้พระโจทย์ก็บอกมาค่อนข้างเคลียร์แล้วล่ะว่า เราใช้สองอันนี้เป็นเกณฑ์ถ้าอยู่กลุ่มเดียวกันคือต้องมีเหมือนกันเป๊ะนะคะประมาณนั้นจ้ะ ข้อต่อมาจากข้อที่สิบห้าของเราจากข้อมูลนะคะในแต่ละกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงของสถานะเป็นอย่างนี้อ่ะกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่สองและกิจกรรมที่สามเป็นการละลายเป็นการเกิดใหม่ในการเปลี่ยนสถานะหรือเปล่าอ่ะมาดูข้อหนึ่ง ปิ้งขนมปังแล้วขนมปังมีรอยไหม้แน่นอนมันเป็นรอยไหม้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถกลับมาได้แล้วถูกปะดังนั้นก็เลยว่าเป็นการมันเกิด เกิดสารใหม่ขึ้นไปแล้วถูกไหมคะมันเป็นไหม้ไปแล้วอะมันกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้วอะนะคะกลับเป็นขนมปังเหมือนเดิมได้ไหมไม่ได้ ส่วนข้อสองนะคะเขียนด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าจะสวยกว่าข้อสองค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงในน้ำมาตักน้ำตาลทรายแล้วน้ำตาลทรายละลายเป็นน้ำเชื่อมเออก็เป็นการละลายปะล่ะ ก็มันบอกอยู่ว่าน้ำตาลทรายละลายเป็นน้ำเชื่อมเอาไม่ได้บอกแต่บอกว่าให้น้ำตาลเป็นน้ำเชื่อมก็ต้องละลายปะล่ะ เปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวปะล่ะโอ้ไม่อยากปะข้อสามวางถ้วยใส่น้ำหวานในช่องแช่แข็งและน้ำหวานเป็นน้ำแข็งก็เป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนสถานะไงถูกไหม จริงๆมันก็เป็นการเปลี่ยนสถานะเหมือนกันนะในในข้อสองในข้อสองเองก็เป็นการเปลี่ยนสถานะแต่เป็นการเปลี่ยนสถานะในรูปแบบของการละลายส่วนข้อสามก็เป็นการเปลี่ยนสถานะในรูปแบบของ การแข็งตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นจะตอบข้อสองว่ามันเปลี่ยนสถานะก็ได้หรือการละลายก็ได้ถูกไหมแต่ไม่ใช่การเกิดสารใหม่แน่นอนแล้วกิจกรรมที่หนึ่งก็ต้องเป็นการเกิดสารใหม่ถูกปะไม่ใช่การเปลี่ยนสถานะหรือการละลายแน่นอนและกิจกรรมที่สามเป็นการเปลี่ยน สถานะแน่นอนไม่ใช่การเกิดสารใหม่ถูกไหมดังนั้นก็จะต้องตอบข้ออะไรดีจ๊ะที่ถูกหมดเลยก็คือไม่สองก็ สาม แต่สิ่งที่เหมือน specific ไปมากกว่านะคะก็น่าจะเป็นข้อที่ข้อที่สองถูกไหมเพราะว่ามันบอกเลยว่าอันที่สองของเรานั้นเป็นการละลายนั่นเองถูกไหมแต่อย่าลืมว่าการละลายก็เป็นการเปลี่ยนสถานะรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนั้นแต่อย่าลืมว่าเราต้องตอบข้อที่ ถูกต้องที่สุดเราก็เลยต้องตอบข้อที่สองไปอย่าไปคิดเยอะว่าวินี้ก็ใช่เหมือนกัน ก็มันให้เลือกตอบอันเดียวอะถูกปะล่ะเราจะไปตอบสองอันไม่ได้ปะอ๋อถูกโต๊ะนะคะตุ้ม ตอบข้อสองไปนะคะถูกต้องที่สุดแล้วจ้า ข้อต่อมาจ้าสิบหกแล้วนะคะถามว่าจากสถานการณ์ของเราเมื่อเวลาผ่านไปสิบนาที ควบแน่น ควบแน่นควบแน่น เป็นการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็น ของเหลวจ้า ดังนั้นข้อใดบ้างที่เป็นจากแก๊สเป็นของเหลวได้บ้างอ่ะ ใส่เกลือลงไปในน้ำที่อุณหภูมิห้องเฮ้ยแน่นอนเกลือละลายจ้าเป็นการละลายจ้า ของแข็งเป็นของเหลวจ้าไม่ใช่แก๊สเป็นของเหลวจ้าวางช็อกโกแลตไว้ในอากาศร้อนละลายจ้า ของแข็งเป็นของเหลวจ้าแช่น้ำในช่องแช่แข็ง การแข็งตัวจ้า ของเหลวเป็นของแข็งจ้า ถุงชาน้ำร้อนแล้วปิดฝาแก้ว อันนี้จริงๆมันเราก็จะงงๆแต่มันมีการต้องกิดเพิ่มเติมเล็กน้อยมันลึกซึ้งมากกว่านั้นแต่สำหรับน้องๆบางคนที่รู้ว่าหนึ่ง สองและสี่ไม่ใช่ก็ตัดช้อยตอบสามไปเลยก็ได้ แต่บางคนยังงงๆว่าสามคืออะไรถูกไหมคะแน่นอนมันน้ำร้อนมันจะมีการเดือดแล้วมันจะระเหยเป็นไอฉะนั้นบริเวณนี้จะมีแก๊สอยู่และยิ่งเขาปิดฝาแก้วถูกปะแล้วเรียงขอบขอบแก้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยขอบขอบแก้วมันจะเกิดอะไรลูกไอน้ำขึ้นมามันจะเป็นไม่ใช่ไอน้ำดิเป็นหยดน้ำ ดังนั้นหยดน้ำตรงนี้ที่เกิดขึ้นมานี่แหละก็คือเกิดจากแก๊สที่มันระเหยไปแล้วมีการเปลี่ยนตัวเองเป็นของเหลวเราก็เรียกบริเวณนี้ว่าการควบแน่นนั่นเองนะคะเพราะมันมีการปิดฝาเรียบร้อยนะคะไม่ใช่ลองกลับทำที่บ้านก็ได้ มันจะมีไอ้น้ำเล็กๆหรือหยดน้ำเกาะๆอยู่ในขอบแก้วของเราถ้าเราปิดฝาไว้เพราะเป็นไอ้น้ำระเหยขึ้นมาเหมือนถ้วยมาม่าทั่วไปนะคะ ที่เราเอา จานไปปิดอยู่ข้างบนถูกปะเปิดมาปุ๊บน้ำเปียกประมาณนั้นนะคะก็เลยตอบสถานการณ์ที่สามนะคะเป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเองนะคะก็หลอกนิดเดียวไม่ได้ยากเลยนะจ๊ะ ข้อต่อมาจ้าจะมาอยู่ในเรื่องของฟิสิกส์เบาๆแล้วนิดนึงนะคะถามว่าต้องการเลือกแผ่นยางนะคะ ไปทำทำพื้นรองเท้าป้องกันการลื่นล้มโจทย์บอกกันนะควรเลือกแผ่นยางชนิดใดป้องกันการลื่นล้มการลื่นมันคือการแบบไหลๆทั่วๆไปถูกไหมนั้นถ้าเราจะไม่อยากให้ลื่นเราต้องเพิ่มอะไรลูก เพิ่มแรงเสียดทานจ้าเด็กๆเหมือนพอนี้ไม่แรงเสียดทานมันจะเอียดเอียดเอียดมันก็จะป้องกันการลื่นได้ถูกไหมเหมือนเราเราเดินในห้องน้ำอย่างเงี้ยน้ำมันจะลดแรงเสียดทานลงทำให้แรงเสียดทานมันน้อยมันก็จะลื่นได้แต่ถ้าเรามีแรงเสียดทานเยอะๆมันก็จะหนืดหนืดอ่ะมันจะไม่ลื่น ทีนี้แน่นอนว่าแผ่นยาง A และ B เขาทดลองโดยใช้แบบวิธีนี้ลูกก็คือ ดึง ดึงแผ่นยางไปเรื่อยๆโดยอะไรคะ ให้มันถูกับพื้นเป็นเวลาสิบวินาที และดูว่าอันไหนมันเคลื่อนที่ได้มากกว่ากันโดยใช้แรงดึงเท่ากันนะคะพร้อมทางระยะบันทึกระยะทางเขาบอกว่า แผ่น A ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยเคลื่อนที่ได้สามสิบห้าเซน ส่วนแผ่น B เคลื่อนที่ได้หกสิบเซนแน่นอน B bird เคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่า ดังนั้นหมายความว่า B bird ที่เวลามันเสียดสีกับพื้นเนี่ยมันเสียดสีได้น้อยกว่าเหมือนแรงเสียดทานมันน้อยกว่าถูกปะ เราเขียนเลยนะว่าแรงเสียดทานมันน้อย อาจจะพื้นที่ผิวสัมผัสมันอาจจะแบบพื้นลักษณะพื้นสัมผัสของยางอันเนี้ยอาจจะค่อนข้างเรียบน้ำเวลามันเสียดสีปุ๊บมันจะเกิดแรงเสียดทานน้อยลง ส่วนอันบนก็จะเป็นแรงเสียดทานทำไมคะ มากขึ้นนะคะดังนั้นก็น่าจะเลือกใช้แผ่นที่มีแรงเสียดทานมากที่สุดก็คือแผ่น A เพราะว่าอะไรคะเกิดแรงเสียดทานที่มากกว่านั่นเองก็เลยตอบข้อหนึ่งไปนะคะประมาณนั้นก็ตรงไปตรงมานะคะไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับข้อนี้จ้า ต่อมาค่ะข้อสิบแปดถามว่าถ้าเราเทน้ำจากภาชนะ A ที่ใส่ตรงนี้ลงในภาชนะ B อ่าแล้วแรงที่น้ำหนักของน้ำเนี่ยกดลงในก้นภาชนะ B อ่า กับความดันของน้ำที่กระทำต่อก้นภาชนะ B จะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับในภาชนะ A จะเห็นอะไรลูกภาชนะ A จะใหญ่กว่าถูกไหม ภาชนะ B เป็นไงเล็กๆแน่นอนดังนั้นเมื่อภาชนะในน้ำทั้งหมดของภาชนะ A เนี่ยถูกย้ายไปเทในภาชนะ B น้ำมันจะทำไมลูกปริมาณน้ำมันจะเยอะกว่าถูกปะ เออพอปริมาณน้ำมันเยอะกว่าสักพักหนึ่งแน่นอนว่าแรงที่มันกดมันจะเป็นยังไง เท่าเดิมเพราะว่าอะไรคะ มันสูงขึ้นเฉยๆเว้ยแต่ว่าน้ำมันทำไมน้ำมันเท่าเดิมแต่จริงๆแล้วมันดูมันดูว่าทำไมมันดูว่าน้ำเยอะขึ้นแต่ว่า น้ำเท่าเดิมแล้วก็เททั้งหมดดังนั้นแรงที่กดก็เท่าเดิมถูกไหมคะเพราะ F เท่ากับ เอ็ม เอ ถูกไหมก็คือมวลกับ ความเร่งของมันคืออย่างนี้อาจจะเป็น เอ็ม จี ก็ได้ถูกปะก็คือมวลเท่าเดิมอะแรงที่กดลงไปก็ทั้งเท่าเดิมถูกไหมคะทีนี้ความดันความดันมีผลนิดนึงค่ะมันเป็นเรื่องของความดันของเหลวนี่ขออนุญาตสรุปเพิ่มเติมให้นะคะ ความดันของเหลวของน้องๆของเราก็คือเขาบอกว่า อันดับหนึ่งเลยถ้าจุดที่มันลึกกว่า ลึกกว่าความดันเป็นยังไงลูกความดันจะมากกว่า หรือจุดที่ความหนาแน่นมาก สมมติในกรณีที่มันเป็นของเหลวที่มันไม่เหมือนกันถูกปะของเหลวที่มีความหนาแน่นมากกว่า มันก็จะเกิดความดันที่ มากกว่านั่นเองก็ประมาณนั้นดังนั้นอันนี้ลูกมันมีความลึกมากกว่าถูกไหมหมายความว่าก้นแก้วกับผิวบนอ่ะมันต่างกันมากกว่าเพราะว่า ภาชนะมันเล็กทำให้มันปริมาตรเท่ากันมันไปได้ไกลดังนั้นมันลึกมากกว่าความดันมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยตอบไปที่ข้อที่สองที่ถูกต้องทั้งสอง choice นั่นเองทั้ง แรงที่กดลงมาแล้วก็ความดันที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยที่ข้อสิบเก้าจ้าคำถามก็คือแรงพยุงที่กระทำต่อกล่องพลาสติกและน้ำหนักรวมของกล่องพลาสติกเป็นอย่างไรแน่นอนแรงพยุงก็คือแรงที่ทำให้วัตถุมันลอยได้หรือจมลงถูกไหมทีนี้ดูจากภาพเปรียบเทียบเลยตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่ก้อนยางลบเห็นไหมสังเกตไหมลูกถ้าเพิ่มก้อนยางลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆวัตถุเริ่มทำไม จมลงสู่ก้นภาชนะแล้วแต่ที่หนึ่ง สองและสามวัตถุยังคงลอยนิ่งนั่นหมายความว่าความหนาแน่นตรงนั้นที่เขียนเป็นโลนะความหนาแน่นของน้ำ ความหนาแน่นของวัตถุเป็นไงลูกจะเท่ากับความหนาแน่นของของเหลวอยู่ค่ะทำให้แรงพยุงมันน่าจะเท่าๆกันส่วน ที่มันจมลงก้นภาชนะเป็นไงลูกความหนาแน่นของวัตถุจะล่องมากกว่าความหนาแน่นของของเหลวละ มันถึงทำให้กล่องนั้นจมลงมาใต้น้ำได้ทีนี้เพิ่มเติมในเรื่องของแรงพยุงเล็กน้อยค่ะ แรงพยุงเรามีอีกชื่อหนึ่งก็คือแรง ลอยตัวนั่นเองถูกไหม ทีนี้เราให้เป็น เอฟ บี อ่า ทีนี้ค่ะมันเท่ากับ rho วี จี อันนี้เรียนในมอต้นด้วยซ้ำนะคะน้องป หก บางโรงเรียนก็อาจจะไม่ได้เรียนมากเนาะทีนี้เราให้ค่า G เนี่ยเท่ากันเลยคือความเร่งโน้มถ่วงของโลกเท่ากันนะ V คืออะไร V คือปริมาตรนั่นเองนะครับปริมาตรของมัน ความหนาแน่นก็คือเหมือนว่าความหนาแน่นนั่นแหละที่บอกไปว่าความหนาแน่นของของเหลวเท่ากับวัตถุความหนาแน่นของวัตถุมากกว่าของเหลวนะคะทีนี้ เออเขาบอกว่าน้ำเอ่อแรงลอยพยุงหรือแรงลอยตัวเรามีอีกชื่อหนึ่งว่าแรงที่ ก็คือน้ำหนักของของเหลวที่อยู่ในส่วนที่มันจมนั่นเองดังนั้นถ้ามันจมมาก หนูอาจจะจำจำว่านี่ก็ได้นะจำว่าเป็นน้ำหนัก ของของเหลว ในส่วนที่จม ดังนั้นหมายความว่าถ้ามันจมมากแรงลอยตัวหรือแรงพยุงก็จะทำไมคะมากขึ้นนั่นเองเพราะแรงพยุงหรือแรงลอยตัวมันคือน้ำหนักที่จมสังเกตไหมดังนั้น แรงลอยตัวของสี่ต้องมากกว่าสามมากกว่าสองมากกว่าหนึ่งถูกป่ะเพราะวัตถุมันค่อยๆจมมาเรื่อยๆแม้ว่าสาม สอง หนึ่งมันจะเท่าๆกันก็ตามถูกป่ะแต่ว่ามันจะมีจมมากกว่านิดนึงนะคะดังนั้นเราก็เลยบอกว่าแรงพยุงในชุดที่หนึ่งน้อยกว่าชุดที่สี่จึงเป็นคำตอบของข้อที่สี่ที่ถูกต้องนะครับเพราะช้อยอื่นเป็นยังไงบ้างช้อยหนึ่งบอกว่าอะไรนะน้ำหนักรวมในกล่องที่หนึ่งมากกว่าในกล่องที่สองได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอะไรยังลบในกล่องที่สองมันมากกว่าได้ไหมมันก็ผิดเต็มๆและเห็นเห็นตรงที่มันบอกว่ามากกว่าต้องเป็นอะไรน้อยกว่าจ้า หรือ ช้อยที่สองแรงพยุงในชุดที่สามน้อยกว่าชุด น้ำหนักรวมมันเทียบกันได้ไหมล่ะเออ อี พี นะคะข้อสามแรงพยุงในชุดที่สี่มากกว่าน้ำหนักรวมอืมผีอีกนะคะนั่นตอบข้อสี่แหละถูกละนะคะ ข้อยี่สิบของเราแล้วค่ะเดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้วนะคะเขาบอกว่าแผ่นวัตถุนี้จะเป็นตัวการชนิดใดและมุม x มีขนาดเท่าใดนะคะบอกว่าอะไรทดสอบการมองทะลุผ่านวัตถุชนิดหนึ่งโดยผ่านกั้นวัตถุกั้นแล้วก็ระหว่างตากับเทียนไขนะคะผลคือสามารถมองเห็นเทียนไขได้แต่อะไรลูก มองไม่ชัดนะคะทีนี้แน่นอนว่าแสงทะลุผ่านได้ถูกไหมแล้วเขาบอกว่าอะไรสะท้อนของแสงโดยรังสีของแสงไปกระตกกระทบกับแผ่นวัตถุเพราะว่ารังสีบางส่วนสะท้อนออกมาและบางส่วนทะลุไปดังภาพนี้ คำว่าเรามองเห็นได้ก็คือแสงผ่านได้แต่เราเห็นไม่ชัดถ้าเราเห็นได้วัตถุจะเป็นโปร่งใสถูกปะแต่กรณีนี้เห็นไม่ชัดดังนั้นวัตถุจะเป็นโปร่ง โปร่งแสงแทนนะคะแค่ แบบว่าแสงผ่านได้ถูกไหมทีนี้เขาบอกมุม x เท่าไหร่แน่นอนตรงนี้ตรงนี้เส้นนี้นะคะเส้นแดงๆเส้นนี้ที่พี่ลากเนี่ยนะคะเราจะเรียกว่ารังสีสะท้อน ทีนี้ทำหลักของฟิสิกส์เลยก็คือรังสีตกกระทบจะต้องเท่ากับรังสีสะท้อนเสมอถ้าเราแผ่นวัตถุมันเรียบๆแบบนี้เนาะคะนั้นมุมนี้ค่ะมุมนี้จะเป็นสี่สิบสามองศาเช่นเดียวกันอ้าวพี่คะหนูอยากรู้ x เดี๋ยวก่อนเซ ดังนั้นหมายความว่าไงมุมตรงนี้ต้องรวมกันได้เท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมครับเป็นเส้นตรงดังนั้นถ้าอันนี้ไปอย่างละสี่สิบสามและหมายความว่าครึ่งหนึ่งตรงนี้ต้องอะไร เก้าสิบ อันนี้ก็ต้องเก้าสิบ ไปแล้วสี่สิบสามเหลือเก้าสิบดังนั้นตรงนี้สี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็ต้องสี่สิบเอ็ดองศาอันนั้น x ของเราก็คือ สี่สิบเอ็ดองศาเอ้ยขอโทษค่ะขออภัยพี่คิดผิด สี่สิบสามกับสี่สิบเจ็ดอ้าว น้องบางคนเนี่ยอ่ะ มึงตกเลขเหรอบอกเลขอนุบาลไม่ได้เหรอ <laughs> ประมาณนี้เนาะสี่สาม สี่เจ็ดรวมเป็นเก้าสิบใช่ดังนั้นมุม x ก็คือสี่สิบเจ็ดองศาค่ะก็เลยตอบข้อที่หนึ่งจ้าเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะแต่อย่าอองอย่าอองเก่ง <laughs> แค่นี้เองนะ